ลงคลิปเวลาไหนดีให้มียอดวิวสูงๆนะครับ หรือว่าลงคลิปกี่โมงดี วันนี้มีคำตอบครับ หลายๆคนที่ทำคลิป ยูทูบ มานะครับ ก็ เอ๊ะ ฉันจะลงคลิปเวลาไหนดี คนที่เริ่มทำใหม่ๆก็อาจจะแบบเสร็จเวลาไหน ตัดเสร็จเวลาไหนก็ลงเวลานั้นเลยนะครับ เอาเวลาตามสะดวก แต่สำหรับคนที่ทำมาสักพักหนึ่งเริ่มมีคลิปสต็อกนะครับ เริ่มอยากจะตั้งเวลาปล่อยคลิปแล้วเนี่ย ก็จะเริ่มมาเช็คว่า เอ๊ะ แล้วฉันจะตั้งเวลาปล่อยคลิปกี่โมงดีนะครับ ในคลิปแต่ละสายแต่ละแนวทางเนี่ย มันไม่ได้เป็นเวลาเดียวกันครับ สิ่งที่เราจะทำได้คือดูสถิติเรียลไทม์หลังบ้าน สิ่งหนึ่งที่คุณจะทำได้ก็คือดูสถิติเรียลไทม์นะครับ สี่สิบแปด ชั่วโมงย้อนหลังของคุณในสตูดิโอว่าช่วงเวลาไหนที่กลุ่มคนดูของคุณดูเยอะที่สุดนี่นะครับ ผมลองเอาเมาส์แตะนะครับ ของผมเนี่ยช่วง ห้าโมงเย็นถึงหกโมงเย็นครับ และยังมีช่วงเที่ยงด้วยนะครับ นี่เห็นไหมนะครับ มีช่วงเย็นกับช่วงเที่ยง สอง ช่วงนะครับ อันนี้แล้วแต่กลุ่มเป้าหมายของคุณเลย ถ้ากลุ่มเป้าหมายของคุณเป็นเด็กแน่นอนครับ เวลาเลิกเรียน เวลาช่วงเย็นหัวค่ำนะก็เป็นเวลาที่ดีที่คุณจะลงคลิป เสาร์อาทิตย์ก็เป็นเวลาที่ดีที่คุณจะลงคลิป หรือแม้แต่ช่วงเช้า หกโมงเช้าที่เด็กๆตื่น ก็เป็นช่วงเวลาที่ดีที่ลงคลิปเหมือนกันครับ เรื่องนี้ต้องไปดูว่ากลุ่มเป้าหมายของคุณเป็นใคร ถ้ากลุ่มเป้าหมายของคุณเป็นแม่บ้าน มีเวลาอยู่ตอนกลางวัน สอนทำอาหาร สอนทำงานบ้าน คุณอาจจะใช้เวลาช่วงสายๆ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นสถิติจะเป็นตัวบอกคุณได้ครับ ว่าเวลาไหนดีที่สุด แต่ผมมีข้อแม้อย่างหนึ่งว่า เวลาที่ดีที่สุดของทุกช่องอาจจะไม่เหมือนกันก็ได้ แม้แต่จะเป็นสายเดียวกันนะครับ เหตุผลเพราะอะไรครับ เพราะบางทีเนี่ย อย่างผมเคยทำช่องเด็กมาก่อนใช่ไหม เวลา ห้าโมงเย็น หกโมงเย็น เป็นเวลาที่ดีที่สุดครับ ลงคลิปแล้วคนดูเยอะ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือช่องเด็กทุกช่องลงเวลาเดียวกันหมดเลยครับ พอลงเวลาเดียวกันหมดเลยเนี่ย เกิดการแย่งชิง การแจ้งเตือนปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ เราก็อาจจะสู้เขาไม่ได้ ฉะนั้นถ้าคุณได้เวลาที่คุณรู้สึกว่าดีที่สุด เช่น ห้าโมงเย็น คุณอาจจะลองขยับครับ เป็น สี่โมงครึ่งไหม ห้าโมงครึ่งไหม หกโมงไหม หรือว่า สี่โมงไหม ลองหาเวลาที่ดีที่สุดสำหรับคุณนะครับ แต่ช่วงเวลาโดยประมาณเนี่ย สถิติหลังบ้านมันบอกอยู่แล้วครับ และอีกฟังก์ชันหนึ่ง ฟังก์ชันล่าสุดที่ YouTube ให้เรามานะครับ ก็คือเวลาที่ผู้ชมใช้ของคุณบน YouTube นะครับ อันนี้ละเอียดกว่าเดิมเลยนะครับ แยกตามวันให้เลยว่าวันอาทิตย์คนดูเยอะสุดเมื่อไหร่ อันนี้ของเราประมาณทุ่มสองทุ่มครับ วันจันทร์เยอะสุดเมื่อไหร่นะครับ แยกไปเลยว่าวันธรรมดาเยอะที่สุดเมื่อไหร่ วันเสาร์อาทิตย์เยอะสุดเมื่อไหร่ คุณจะได้วางแผน คุณอาจจะไม่ได้ลงเวลาเดิมทุกวันก็ได้ครับ จันทร์ถึงศุกร์ลงเวลาหนึ่ง เสาร์อาทิตย์ลงเวลาหนึ่ง หรือแม้กระทั่งจันทร์ถึงศุกร์ลงหนึ่งคลิป เสาร์อาทิตย์ลงสองคลิปก็ได้ เพื่อที่จะสามารถตอบสนองคนดูของคุณได้อย่างดีที่สุดครับ และถ้าคุณมีคำถามในการทำ YouTube นะครับ สามารถคอมเมนต์ลงมาด้านล่างได้เลยนะครับ หรือไปติดตามเราที่ Line at YouTube Startup ถ้าชอบคลิปมีประโยชน์แบบนี้ อย่าลืมกดติดตามให้พวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ